สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภการทำนายนะคะ จะมีทั้งหมด สาม part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ เริ่มกันที่ part ของคนโสดก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสด ไพ่ในฝั่งคุณจะเป็นยังไง ห้าไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า เจ็ดดาบ Nine of Pentacles แล้วก็สิบดาบนะคะ อืม ในที่นี้นะคะ บ่งบอกได้สองทาง ทางแรกคือคนที่เข้ามา อีกทางหนึ่งคนที่คุณมีใจให้กับเขาคนนั้น หรือการแอบส่อง แอบดู แอบสืบ แอบเช็คใครบางคนที่อยู่ในใจหรือความคิดถึง แต่พอคุณส่องคนคนนั้นแล้วอ่ะ มันกลับกลายได้เจอกับเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยดีต่อใจ มันไม่ค่อยทำให้คุณชื่นใจเท่าไหร่ จะทำให้คุณแบบเหมือนยิ่งส่องยิ่งเจ็บอะ พูดง่ายๆยิ่งส่องเรายิ่งเจ็บนะคะ ยิ่งส่องยิ่งเจ็บ แล้วคนใหม่ที่เข้ามาก็มีโอกาสว่าคนคนนั้นเนี่ย จะสเปคนะ เอาจริงๆ ถ้าคุณสามารถตัดในเรื่องของคนที่คุณส่องเขาอยู่ หรือคนในใจเนี่ย ถ้าตัดเขาไปได้คุณสามารถเปิดใจคนคนนี้ได้อย่างสบายเลยนะคะ อืม ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าฉันจะไปทางไหนต่อ ฉันจะไปแบบคนที่ฉันส่องอยู่ หรือฉันจะไปทางคนใหม่ ฉันจะเอายังไงดีนะคะ แต่คน คนที่ส่องอยู่ฉันก็ยังรู้สึก อะ ยังไงดี ฉันแบบสองจิตสองใจสับสน เป็นฟีลลิ่งของความรู้สึกสับสนนะคะ ต่อไปขอดูคนใหม่แล้วกันนะ ขอดูคนใหม่ ที่เข้ามาสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะคะ สิบเหรียญ อ่า เขาเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มาเป็นการ move ออกมานะคะ จบความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งมานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ พร้อมที่จะเปิดใจพบเจอคนใหม่ๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นคุณนะคะ เขาอยาก move on นะ เหมือนถ้ามันจบก็คือจบ ไม่อยากยื้อ ไม่อยากอะไรทั้งนั้น ถึงเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเคยรักมากแค่ไหนมั่นคงกันยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ ถ้ามันจบเขาก็เลือกที่จะถอยออกมานะคะ หรือ move ออกมานั่นเอง ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่น กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คนคนนี้ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณ ติดสินบน ผลผลิตนะคะ การรอคอยคนที่ใช่ การรอคอยคนที่จะแบบตรงเป๊กคุณนะคะ สเปคเลยเนี่ย มาแล้วนะคะ กำลังงอกเงยผลผลิตกำลังเข้ามาแล้วนะคะ เชี่ยวชาญและทำบุญนะคะ บางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์แบบเข้าวัดทำบุญนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรักนะคะ และคนคนนั้นก็เข้ามาในจังหวะนี้พอดี และเรื่องของคนที่คุณส่องอยู่ คุณก็จะได้ตัดใจจากคนคนนั้นมาเป็นจังหวะที่มันค่อนข้างจะพอดีเลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างจะพอดีนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการบนด้วยนะในบางคนนะคะ ฝั่งของคนใหม่ล่ะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมหยุด ริเริ่มนะคะ หยุดความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วเริ่มต้นที่จะก้าวเดินต่อนะคะ ก้าวเดินต่อไปนะคะ มองว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาประสบการณ์ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ เขามองมันเป็น experience นะคะ อืม ถึงแม้จะยังมีความทรงจำดีๆหลงเหลืออยู่ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องยึดติด เขาพยายามที่จะหยุดทุกอย่างนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่ เหมือนตัดก็คือตัดจบค่อนข้างเด็ดขาดสำหรับคนคนนี้นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ได้เจอได้คุยอะไรแล้วก็แล้วแต่นะคะ เขาจะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Hierophant Page of Wands หกตัวคุณเองก็เป็นสเปคเขานะ ว่าไป คุณเองก็เป็นสเปคเขา นะคะ แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์อะ มันไม่ได้มีความรู้สึกที่แอบแฝงว่าฉันต้องมาแบบ เข้ามาแบบฉาบฉวย หรือเข้ามาแบบ เอ่อ หวังผลประโยชน์หรืออะไรใดๆ จะเป็นลักษณะของการค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แล้วเขารู้สึกว่า เออ คุณเองก็ไม่ได้แย่นะ แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะเป็นสเปคเขาพอสมควรเช่นกัน นะคะ แต่ขอว่าอย่าให้เป็นแบบคนเก่าก็พอเนาะ ต่อไป ฝั่งคุณล่ะคะ จะคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สิบถ้วย เก้าไม้เท้า เดท คุณยังฝังใจเกี่ยวกับใครคนนั้นที่คุณคิดถึงอยู่ คุณจะมองว่าคนคนนี้เป็นอีกหนึ่งช้อยหนึ่งนะคะ คุณจะมีกำแพงนะ คุณใจของคุณนะชอบเขานะ ใจคุณชอบเขา แต่คุณพยายามบล็อกใจตัวเองว่า เฮ้ย แต่ฉันยังมีคนหนึ่งที่ฉันยังชอบอยู่นี่หว่า แต่ถ้าฉันไปกับคนนี้ แล้วคนนั้นกลับมาแบบจริงจัง แล้วฉันจะทำยังไงกับคนนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วฉันก็ยังไม่สามารถที่จะให้ใจกับคนใหม่ได้เต็มร้อยในขณะนี้นะ ก็แอบคิดเยอะคิดมากเหมือนกัน แอบคิดนั่นคิดนี่นะคะ สำหรับตัวคุณเนาะ ต่อกันด้วยบทสรุปนะคะ บทสรุปสี่ดาบ สี่เหรียญนะคะ ปล่อยวางนะ ไพ่บอกว่าคุณกำลังกอดเก็บบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันไม่เจริญหูเจริญตาต่อตัวคุณ อย่างที่บอกว่ายิ่งส่องยิ่งเจ็บ นะคะ คุณจะต้องปล่อยวาง พักสงบ และเปิดใจ เนี่ยเห็นไหม ปลดล็อกตัวเองออกมาจากสิ่งที่กักขังเราอยู่ จากสิ่งที่เราแบบยึดติดอยู่นะคะ ปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น และเดินหน้าต่อ เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองในเมื่อคนที่ถูกใจก็เข้ามาแล้วนะคะ ต่อด้วยไพ่ความรัก Wedding เลิศเห็นไหมเขามาจีบเขามาชอบด้วย attraction คือมีแรงดึงดูดด้วยกันทั้งคู่ เหมือนคนสองคนที่มีเป็นแม่เหล็กอะแล้วมันดูดกันอะ มันไม่ได้ผลักกันแบบคนเก่า แต่คนเนี้ยเป็นลักษณะที่แบบดูดซึ่งกันและกันนะคะ เป็นแม่เหล็กที่ ที่ตรงขั้วกันพอดีนะคะ เข้าขั้วกันพอดีเนาะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ไพ่ในฝั่งของคุณ สี่เหรียญ Wheel of Fortune สองเหรียญนะคะ หกถ้วยนะคะ แล้วก็ Devil โอเค ดูเหมือนคุณจะมีสองทางนะคะ สองจิตสองใจ คนหนึ่งแต่อีกคนนึงแต่อยากที่จะเก็บเอาไว้ทั้งสองคน มันก็เลยอาจจะเป็นลักษณะของพันธนาการของรักซ้อนเบาๆ บางคนในที่นี้เป็นคนใหม่ด้วย แล้วก็เป็นคนเก่า แต่หลักๆเด่นๆเลยนะคะ อาจจะคุยกับคนปัจจุบันแล้วคนเก่าวนกลับมา คนเก่าวนกลับมา แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือมีการคุยแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าคนใหม่เนี่ยเขาจะแบบจะคอมมิตกับเราไหมหรือยังไง แต่ก็คุยดูๆกันไปเหมือนกลับมาเริ่มสตาร์ทพูดคุยกันใหม่นะคะ ทีนี้ขอดูฝั่งคนคุยปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง Hermit Queen of Pentacles Temperance นะคะ เก้าถ้วย แล้วก็ Lovers เนาะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศูนย์ บางคนในที่นี้ค่อนข้างเด่นไปในลักษณะของเพศเดียวกันนะคะ แอล จี บี ที คิว แอล จี บี ที ต่างๆ นั่นเองนะคะ เขารู้สึกว่าในช่วงเนี้ยเขาเหมือนจะปลีกวิเวกนิดนึง หรือการแบบเป็นพักสงบใจหรืออยู่คนเดียวหรืออยู่ใน safe zone มาสักระยะหนึ่ง แต่ว่าช่วงของกลางไตรมาสนะคะ ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณเนี้ยค่ะ เริ่มที่จะอาจจะมีการพูดคุยหรือ เอ่อ เริ่มกลับมามีแรงแบบความสดใสสดชื่นมากขึ้นนะคะ แล้วรู้สึกว่าปลายเดือนเนี่ย เขาต้องการที่จะเจอคุณนะคะ มีการเดทหรือมีการพูดคุยในเชิงที่มันแบบเอ่อหวานหวานมากขึ้น หรือต้องการความรักจากคุณ หรือการแสดงออกในเรื่องราวความรักกับคุณมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ต่อไปขอขยาย ขยายสถานการณ์ เพิ่มเติมฝั่งคุณนะคะ หน้ากากกรวดน้ำเนี่ยเห็นไหมคนที่เราเคยกรวดน้ำไปแล้วนะคะ หรือคนที่จบไปแล้วนั่นแหละวนกลับมานะคะ วนกลับมา friendship นะคะ network หรือเป็นทีมลักษณะคือพูดง่ายๆว่ามันมีมากกว่าสองคนน่ะ ในหนึ่งคู่มันต้องมีสองแต่กลายเป็นว่ามีสามคนนะคะ คล้ายๆแบบนะ นั่นแหละตัวเลือกเบาๆนะคะ หน้ากากก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบเราจะต้องแบบนิดนึงอ่ะ คือไม่สามารถที่จะแสดงความตรงไปตรงมากับคนคุยปัจจุบันได้กับคนคนรักเก่าที่กลับเข้ามาเป็นคนคุยแล้วอาจจะแบบแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกได้มากไม่เต็มที่ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งหรือทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ต่อไปฝั่งคนคุยปัจจุบัน ความร่วมมือ วิญญาณ รักยืนยาว แล้วก็กับดัก อืม เขาก็กลัวเหมือนกันว่าการที่เขารู้สึกว่าดูเหมือนเขาคนนี้น่าจะรู้สึกกับคุณมากขึ้นทุกวันนะคะ มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็กลัวว่าการที่คุณทำให้เขารักหรือให้เขารู้สึกดีแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นคุณจะมาทำให้เขาเสียใจทีหลังไหม มันจะกลายเป็นกับดักสำหรับเขาหรือเปล่า หรือคุณเข้ามาแบบเล่นๆไหม เขาก็มีความกังวลนะ ในความกังวลนี้ แต่เขาก็พยายามที่จะปล่อยวางความกังวลตรงนั้นนะคะ แล้วโฟกัสว่า เออ ตอนนี้ฉันมีความสุข เธอดีกับฉัน ฉันดีกับเธอ ทุกอย่างมันก็โอเคแล้วนะคะ ก็พยายามมองมุมบวกนะ ถึงแม้ในใจยังมีความกังวลอยู่บ้างก็ตามนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ คนคุยปัจจุบันนะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Empress เขาให้คุณเป็น Empress สำหรับเขาอะ คือเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมสมบูรณ์สำหรับเขา เขาเห็นคุณค่าของคุณมากนะคะ และเขาอยากไปต่อกับคุณนะ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ใดๆก็คืออยากที่จะเรียนรู้กับคุณมากให้มากกว่านี้ รู้เกี่ยวกับคุณให้แบบทุกด้านแบบโปร่งใสแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ทะลุปรุโปร่งอะไรทำนองนี้ และตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาพยายามที่จะชัดเจนกับคุณในในทุกๆเรื่อง พยายามที่จะไม่มีอะไรแบบแอบแฝงใดๆก็แล้วแต่ แต่ฝั่งเขานะคะ มีการแอบส่องแอบสืบแอบดูแอบเช็ค หรือมีการส่องประวัติสืบประวัติคนต่างๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยากที่จะรู้จักคุณให้มากขึ้น เขาสนใจคุณมากนะ เขามองให้คุณเป็นสิ่งที่แบบ เป็นแบบยกทูลหัวประมาณนั้นก็พูดง่ายๆว่าสำคัญนะคะ สำคัญกับเขานะ เขาให้ค่าคุณมากเลยนะ ฝั่งคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สี่ถ้วย อ่า คนคนนี้ยังไม่ตอบโจทย์คุณเต็มที่นะ ในบางครั้งอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะอึดอัด มีความอึดอัด มีความหนักใจ มีบางอย่างที่คุณก็ไม่ค่อยชอบในความเป็นตัวเขาอ่ะ รู้สึกว่าเขาแบบพยายามเข้าหาคุณมากเกินไปในบางครั้ง ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณอึดอัดนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดสักหน่อย และนั่นน่ะ ก็ ก็เป็นสิ่งที่คุณนี่รู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากที่จะโทษเขาเกินไป คุณรู้ว่าเขาพยายามกับคุณ เพราะว่าเขาชอบคุณนะ เขานู่นนั่นนี่นะ แต่มันไม่ถูกใจจริงๆอ่ะ ให้ทำยังไง แล้วคุณเองก็รู้สึกผิดที่ ที่มีตัวเลือกเหมือนกัน คุณก็กลัวว่าเขาจะเจ็บเพราะคุณเช่นกันนะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะปล่อยเขาไปได้อยู่ดี เพราะว่าเขาก็มีข้อดีหลากหลายอย่างนะคะ ที่ก็ ที่ก็ไม่น่าเป็นสิ่งที่ควรที่จะเสียไปอ่ะ อืม บทสรุปนะคะ เจ็ดดาบ แอบทำอะไรลับๆล่อๆลับหลังคนคุยนะคะ หรือเป็นการที่ถูกคนคุยเนี่ยจับตาดูจับตามองแอบส่อง แล้วก็คนเก่าที่วนกลับมานะคะ สามดาบมันก็จะกลายเป็นรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ รักที่มีตัวเลือกที่จะต้องดีลถามว่าดีลได้ไหมก็มองมองว่าดีลได้ และยังไม่โปะนะคะ ยังไม่โปะแต่ให้ความรักว่าไง Let your friend help you นะคะ uh, free yourself แล้วก็ keep an open mind นะคะ เหมือนการเปิดใจ ใจเขาใจเรานะคะ ใจคนคุย รู้สึกยังไงถ้าถูกกระทำแบบนี้ ใจเราจะรู้สึกยังไง ถ้าเราถูกกระทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย เป็นการเปิดใจ เป็นการมองให้มันแบบลึกมากขึ้นในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้นะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันกักขังเราอยู่ กักขังตรงนี้ก็คืออาจจะมองว่าคนเก่าเขาเคยทำอะไรกับเราเอาไว้บ้างต่างๆนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะต้องเกลียดกันนะ อาจจะเป็นการคุยลักษณะของความเป็นเพื่อนไปไหมหรือยังไง แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับใจคุณอยู่แล้วแหละนะคะ ว่าใจคุณไปทางไหนมากกว่ากันนะคะ ใจคุณไปทางไหนมากกว่ากัน จะกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่า หรือจะอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่ ที่ยังไม่ได้บทสรุปจบของหนังสือเล่มนั้นนะคะ Let your friend help you ก็แปลได้ว่าอาจจะมีการพูดคุยหรือปรึกษาหรือหาคำปรึกษากับเพื่อนของคุณที่สนิทและไว้วางใจนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ part ในฝั่งของคุณนะคะ หกดาบ อืม โอเค มีความเหินห่างเกิดขึ้นในฝั่งของคุณนี่นะคะ มีปัญหากันก่อนหน้านี้หรือช่วงใกล้ๆไตรมาสคือวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้จะมีแบบความห่างเหินนะคะ หรือคุยกันน้อยลง หรือมีบางอย่างที่มันขัดจิตขัดใจต่อกันนะคะ อาจจะดีกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือความรักทางไกลในบางคู่นะคะ และชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ และช่วงนี้ก็รู้สึกว่าตัวคุณเองก็มีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะ แล้วรู้สึกว่าฉันก็มีเหตุผลของฉัน และฉันก็อาจจะเป็นการที่แบบไม่มีใครยอมใครประมาณนี้ เราก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอม ดังนั้น Tower ขึ้นมาก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะดีลได้ยากนะคะ ค่อนข้างจะดีลได้ยาก และสิ่งหนึ่งคือถึงจะดีลได้ยากหรือมีปัญหากันอย่างไรก็แล้วแต่มีความห่างกัน ก็มองว่ายังไม่ได้ตัดขาดกัน ยังไม่ได้ตัดจบ แต่มองว่า Devil อาจจะมีลักษณะของความแบบบางคนอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะ ทำให้ยังเลิกกันไม่ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะแบบมีสัญญาอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือบางคนบางคู่นะคะ เป็นลักษณะของคนที่สาม หรือมีในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาโป๊ะแตก หรือทำให้รู้สึกว่ามันต้องเคลียร์ มัน มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ต้องเคลียร์กันพอสมควรนะคะ ต่อไปฝั่งของเขาล่ะคะ เป็นยังไง หกเหรียญ Lovers สิบถ้วย ดูเหมือนเขาพยายามที่จะง้อ พยายามที่จะแคร์นะคะ พยายามที่จะง้อ พยายามที่จะแคร์เรา ความสัมพันธ์ พยายามที่จะยื้อนะคะ พยายามที่จะยื้อ เขาเองก็ไม่ยอมเช่นกัน เนื่องจากอย่างที่บอกว่าไม่มีใครยอมใคร แต่จากหน้าไพ่คือเขาก็อ่อนพอสมควร แต่เรารู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยยอมเราเท่าที่ เท่าที่เราแบบต้องการหรือ limit ที่เราโอเคอะค่ะ อืม ส่วนเรื่องของตัวเลือกเนี่ย บอกเลยว่า ถ้ามันโป๊ะนะ ถ้าตัวเลือกมาจากฝั่งคุณนะคะ มองว่าตัวเขาเลือกที่จะปล่อย แต่ปล่อยในที่นี้ไม่ได้เป็นการเลิกลาแต่อาจจะเป็นการห่าง ห่างออกมาหรือหยุดคุยกันไปสักพักหนึ่ง ทีนี้เรามาขยายเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะดูจะตึงเครียดจังเลย นะคะ มันจะไม่เป็นไปตามนี้ก็ได้นะคะคุณ แค่ดูเป็นแนวทางก็พอนะคะ อย่าเก็บไปซีเรียสนะ โอเค ประทานพรนะคะ กับดักระวังในเรื่องของกับดักและกลยุทธ์นะคะ คุณอาจจะต้องมีกลยุทธ์ในการสื่อสารหรือในการจัดการตรงนี้มากขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าใช้เหตุและผลให้มากกว่าอารมณ์และความรู้สึกของเรา ไพ่จินตนาการมันก็พูดถึงในเรื่องของ เอ่อ ความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกที่มันไหลไปหรือค่อนข้างเซนซิทีฟต่างๆ หรือเรื่องของความรู้สึกเราจะต้องลดลง แล้วก็ใช้ในลักษณะของเหตุและผลเข้ามาจัดการปัญหาเรื่องนี้ในความสัมพันธ์มักจะดีมากกว่านะคะ ต่อไปนะคะ ฝั่งเขาช่วยเหลือ ของขวัญกรวดน้ำนะคะ แล้วก็ความเครียด เขารู้สึกว่า เขาพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์แล้วนะ เขาพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์แล้ว เขาแค่ต้องการความรู้สึกว่าแบบ อยากให้ตัวคุณแคร์เขาบ้าง เขาไม่ค่อยเห็นหรือไม่ค่อยสัมผัสได้ถึงความแคร์ นะคะ ความรู้สึกแคร์จากคุณเท่าไหร่ นะคะ เขาเองก็เครียดนะ จากเรื่องราวที่แบบอาจจะเป็นในเรื่องของบุคคลที่สาม ที่โป๊แตกขึ้นมา หรือเป็น เอ่อ เกี่ยวกับรักสามเศร้าใดๆก็แล้วแต่หรือตัวเลือกต่างๆ และเขาจะต้องปล่อยวางหรือ ห่างออกมาหรือเงียบไปหรือมันจะเหมือนจะปล่อยขาด เหมือนจะเลิกขาดแต่ยังเลิกไม่ขาดเนี่ย ตัวเขาเองก็เครียดนะ เขาก็อยากที่จะ หาทางออกอะ หาทางออกที่ดีที่สุดที่มันจะไม่ทำให้ทุกอย่างมันเลวร้ายไปมากกว่านี้นะคะ ไพ่ของความปวดหัวนอนไม่หลับนะคะ เอ่อ ความเครียดแรงกดดันต่างๆค่อนข้างเยอะ เหมือนความตึงเครียดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ฝั่งเขานะ อืม ความเครียดเนี่ยจะไปอยู่ที่ฝั่งเขาเป็นหลักนะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง แปดดาบ ระแวง กังวล จะเอายังไงต่อดี ก็ไม่รู้ว่าท่าทีคุณจะเอายังไง เขาก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการแบบไหนยังไง ก็เดาทางคุณไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าบางทีอ่ะ เขาได้รับแรงกดดันมาทางอ้อมจากคุณค่อนข้างเยอะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้รู้ตัวต่างๆนะคะ แต่เขาก็พยายามเก็บนะ หลายๆอย่างที่อยู่ในใจเขาเก็บ เขาคิดนั่นคิดนี่ความน้อยอกน้อยใจ เขารู้สึกว่าเขาพยายามในความสัมพันธ์พอสมควรในความคิดเขา เขาพยายามในความสัมพันธ์พอสมควร แต่ทำไมรู้สึกว่ามันดีไม่พอเลย ทำไมมันถึงดีไม่พอสำหรับคุณสักทีนะคะ คิดนั่นคิดนี่เก็บเก็บได้แต่เก็บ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  บางอย่างเขาก็พูดออกไป แต่บางอีกเยอะเลยนะคะ อีกเยอะมากๆ อาจจะพูดไปยี่สิบ อีกแปดสิบเก็บในใจอะไรอย่างเงี้ย เก็บมาคิดเก็บมาเครียดนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดได้รู้สึกยังไงกับเขา ห้าถ้วย judgment คุณก็รักเขานะเอาจริงๆแล้วอะแต่คุณแค่เหนื่อยหรืออาจจะเป็นฟีลแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจอะ มันไม่ได้ดั่งใจหรือว่าสิ่งที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่มัน มันไม่ได้ดั่งใจคุณเท่าที่คุณต้องการอะ อืม นะคะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณแล้วคุณรู้สึกว่าแบบ คุณก็พยายามชัดเจนในจุดยืนของคุณแล้วนะแต่เขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยตามน้ำคุณเท่าไหร่หรือไม่ค่อยตอบสนองในในในจุดยืนของคุณเท่าไหร่อย่างที่บอกว่าเหมือนต่างคนต่างไม่ยอมกันอะไรเงี้ยอืมทั้งๆที่เขารู้สึกว่าเขาก็ยอมคุณแล้วนะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าคุณรู้สึกว่าเขายังยอมไม่พอ นะคะมันมันมีความไม่พอดีกันนะคะ ในช่วงนี้มันมีความไม่พอดีกันนะคะต่อกันด้วยบทสรุป Page of Wands นะคะลดในเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็ใช้ในลักษณะของเหตุผลให้มากขึ้นนะคะใช้ในหลักของเหตุผลการคิดวิเคราะห์ต่างๆนะคะและคุยกันด้วยเหตุและผลมากขึ้นนะคะถ้ามีในเรื่องของตัวเลือกหรือเอ่อบุคคลที่สามก็จะต้องเคลียร์ให้ดีเพราะว่าในที่นี้มันไม่สามารถที่จะถือเอาไว้ทั้งสองคนได้เพราะใดๆก็จะมีหนึ่งคนที่จะต้องเดินออกไป นะคะจะต้องมีหนึ่งคนที่เดินออกไปอาจจะห่างกันไปสักพักหนึ่งหรือห่างกันไปเลยก็ได้นะคะและสุดท้ายคุณอาจจะต้องมานั่ง วิตกกังวลแล้วก็รู้สึกว่ามัน เอ๊ะทำไมเขาไม่ยอมเราเหมือนเดิมหรือทำไมแล้ว เออมันไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ต่างๆนะคะสุดท้ายหรืออาจเขาไปจริงๆแล้วเราอาจจะรู้สึกว่ามันเฟลกว่าที่คิดก็ได้นะคะ Forgive and Learning นะให้อภัยและเรียนรู้นะคะ Past Life Relationship นะคะเป็นลักษณะของ บางคนจะเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะเป็นคู่ของเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นคนรักที่ในแบบอดีตที่ผ่านผ่านมาแบบอดีตชาติต่างๆแล้ววนกลับมานะคะเป็นการชดใช้ซึ่งกันและกันแต่ใดๆคือห่างไปแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือมีการปรับความเข้าใจกันได้นะระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณนั่นเอง นะคะแต่ก็ต้องมีคนหนึ่งที่ยอมอีกคนหนึ่งก็ต้องยอมเหมือนกันนะ ต่างคนต่างต้องยอมซึ่งกันและกันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งยอมอยู่ฝ่ายเดียวนะคะมันก็จะมันก็จะไม่พอไม่พอดีสักทีเนาะโอเคค่ะคลิปของพฤษภก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ